จะมีคนขับออกรถให้เอาวะขับไปโรงเรียนเอาวะ
ถ่ายถ่าย หาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ฮะ
เออว่าฉลอง
ได้บ่ น้องไอ อยากได้คนดูแลบ่ น้องอายน้องอายมีผู้บ่าวไปครับ ฮะโอ้น้องอายมีลูกสาวผู้งามปานนี้ตัวนี่แม่ โอ้ ครับร้านน้ำเมาที่นักมวยมักมากินบ่ได้แท้ว่าแล้วนักมวยมันคือมากินดูเด้อ น้องอาย น้องอาย มักเห็นนักมวยมาหลายๆนี่มักผู้ใดบ่
บ่ทันเห็น
แม่ถึงสเปคผู้ใดบ่รอๆรู้จักวันฉลองบ่
ท่านเห็น
รู้จักวันฉลองไหม
รู้จักแต่พ่อหลอง
วันฉลองนะเขาน่ารักนะ นักมวยอยู่พีเคเนี่ย ลูกสาวไงบันนี้ตัวนี่แม่
ลูกสาวสวย
ถึงว่าอะไรนักมวยมักมาซื้อน้ำเนาะ พี่หวังวางได้หรือเปล่า
อืม
ไอ้หลอมมึงไปกินน้ำเลยพระสันว่าลูกสาวอามมาพี่หวังฟาร์มาซอนะ
พี่รองบอกว่าจะให้ลูกชายมาจีบ
ให้ไปก่อน
ให้ลูกชายมาจีบ
ลูกไส้เราบ่เต็มบาท
เอ้า
บ่เต็มบาทได้นั่น
ว่าบาปแล้วล่ะ
<laughs> หยอกหยอกครับ โอ้ผุดคุณแม่เพิ่น ลูกสาว
เลย
ไปกระซ้างมาลูกครับมาอยู่กับน้องอายในปากแตก แม่แต่บักแต้มพร้อม
คือว่า
ว้าย
ก็แบบนั้น
เว้าตัวกัน ไอ้ร้องหักเขา
รักไป
หักของเขา
ฮักแม่ฮักแม่ฮักลูก
หักลูก
เอ้ยเอาดีเดี๋ยวแต่ก่อนนะเดี๋ยวเอาดีแต่ก่อน บอกว่าบอกว่าจนว่าไง
หักลูกเขา
นะ
หักลูกเขาลูกเขา
เห็นลูกเขาว่าฮักลูกเขา
น้องอายครับ
เจ้าต้องไปสู้กับไอ้เจ้อก่อนนะ
น้องอาย
เออ
น้องอายอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอใดเหรอ
เข้าวัดค่ะ
เอาอีสานได้บ่น้องลาบ่อีสานได้บ่ตะวันแดงบ่อำเภอหยังก่อน
ว่าเอาวัดบุรี
เพื่อทวัดบุรี
ทวัดบุรีอยู่เขตทางไหนบ่แต่ รู้จักอำเภออัน สังขะบ่ครับ ไอ้สังขะมันสุรินทร์นี่หว่าเนาะ
สุรินทร์
สุรินทร์
เออว่ะ
มั่วแล้ว
มันมีเกษตรที่ใสเออ
บ่
เออร้อยเอ็ดมีเกษตรมีอันนี่
บ่ คำถาม
บอก
ไอ้และอยู่ร้อยเอ็ด อยู่ใกล้กับอำเภอเมืองบ่ รู้จักไอ้พระยืนบ่พระเนาะพระยืนได้ไหม บ่ตะกี้เคยไปส่งเมื่อแล้วก็หน้าขายใส่กรอกคุณน่ะนะพระยืน น้องไอ้ขึ้นมอใดครับแม่
สิขึ้นม.6ค่ะ
บ่ขาดค่าเรียนค่าเทอมค่าอย่างบ่ครับ มีมอไซค์ขับไปโรงเรียนบ่นี่มีรถยนต์บ่ ฮะ
ไปรถรับส่ง
ต้องถามแม่นี่
อันใดครับ
แม่เข้าใจ
เอาขับรถยนต์บ่น้องล่ะฮะ เอารถยนต์ขับบ่ ฮะ
ขับบ่เป็น
ขับบ่เป็นเดี๋ยว กลับไปโรงเรียนฝึกขับรถตัว
เอาบีเอ็ม
จะมีคนขับออกรถให้เอาบ่ขับไปโรงเรียนเอาบ่
ถ่ายถ่าย หาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ฮะ
เออว่าฉลอง
ได้บ่ครับ
เอาไปเลยครับบ่ได้ดีบ่ได้
น้องอายโอ้เป็นคนขี้อายเนาะมันแม่ก็บอกเก่งเดี๋ยวฮะ เออเอาบักเบียร์ก็มาซื้ออีกแล้วเบียร์กูบอกครับเดี๋ยวมึงยังมาซื้อดูนะกูบ่มักนิสัยนะเบียร์ อย่า
เบิ่งหัวเขาเบิ่งกลางกลางที่หมายเลย
น้องน้องอายครับ
เออไหน
น้องอาย
น้องไอกินอึ้ง
มักผู้ชายตลกบ่ มักผู้ชายตลกบ่คือมักผู้ชายเงียบๆมักผู้ชายสไตล์ใดนะ
ได้หมด
ได้เมิดห่วยมักคนอ้วนๆบ่
มาคนนิสัยอะไรนิสัยรวยป่ะ
มักอะไรของเนี่ย
นิสัยรวยเขามัก
ดีใจกว่า
นิสัยรวยเขา
อ๋อได้เมิดไปที
ใช่ครับปันเลย
น้องอายครับ น้องอาย น้องอายมีแฟนไปอยู่คนเอาถามมิลีเอา
เกิดยังสี่
นะมีไปครับ
โอนละ
มีแล้วมั้งเนาะ มีแล้วโอ้
โอ
มีแล้วก็เอาอี้กแม่อนุญาต
ย มีแล้วก็เอาอีก
มีแล้วก็เอาอีก
เอาคือมีไม่แท้ เลิกกับเขาได้บ่เอาเลิกกับเขาได้บ่
เออ
บอจ้า เลิกกับเขาเพื่อ
เพื่อ
พี่หลองเหรอ
ก็ได้นะ ก็ได้นะคุณแม่
เออคุณแม่เนี่ยเรียกคุณแม่เลยนะ
คุณแม่
ลูกหลอกกันเลยลูกหลอกกันเลย
เว้ยเก่ง
ลูกหลอกกันเลย ลูกหลอก
มักผู้ชายตลกบ่ตลกตลกเตี้ยๆเนาะเตี้ยๆเตี้ยๆอ้วนๆนั่นสิมักเนาะ
เออ มาคนรุ่นเดี๋ยว
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วอายเพี้ยนเลยว่าพี่โจ
ลอง
แฟนพี่โจนะครับเนี่ยยังสวย
ลอง ลอง
โอ
วันฉล้องมาตั้งแต่ยังสวยๆตอนนี้ก็ยังสวยอีก
ลอง
ตอนนี้
โอเคตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหรอ
นี่แฟนพี่โจนะครับ
มาคนรุ่นพ่อไอ้รุ่นแม่บอกที่มาคนรุ่นพ่อ
ไอ้ ถามพี่ลิมาคนรุ่นอายุรุ่นแม่บ่มักบ่บ่มักดิเนาะ น้องไอ
ฮะ
มักคนรุ่นแม่บ่แบบครับ
บอค่ะ
มักได้น้อยบ่ มัก17 18ระวังเขาไปใส่อกหักเด้อ โอ้ยเบียร์มึงอย่ามาหัวนะกูเลย
ยังก็
ฮะ
น้องอายน้องอาย
บ่
ลองต้องไปสู้กับเจอก่อนนะ
บ่อายดอก
เจอ
ถามเขาว่ามักคนรุ่นอายุรุ่นแม่บ่
ทุกวันเลยนะต่อทุกวันเจออะ
เออ
ใครผู้ไหนหมายถึงผู้ไหนไอ้ร้อง
น้องอายไหม
ไม่ได้เราสาวไม่ได้เจ้า
เออไม่ได้เลย
น้องอายมักบ่นะ
ไอ้เมื่อคืนอ่ะ
น้องอายค่ะสมมุติว่านักมวยมาเซลมาอย่างจะให้เขาเซลรู้วะ
ไอ้กระเตยมันอาบน้ำให้มันก่อนเกมมันจะไปอาบน้ำให้เจอเห็นกระเตยมันโชว์จู
บอกว่ามีแฟนแล้วรู้บ่
อย่าไปเสียอย่าไปเสียเขาเสียโน่
มันก็เล่าจูเสร็จแล้วก็ แต่พอเห็นเขาลงมา
เอ้ยเบียร์ก็ขัดขวางเว้ย
ปิดไม่ให้เขาเห็น
รู้บ่ บอกเขาว่ามีแล้วเด้อ
เออรู้
ก็เลยที่ร้องว่ะ
บอกว่า
รู้มากไอ้ร้องมาทุกคน
มีแล้วว่า ซื้อนักมวยซื้อวันฉลองเด้อ
อายเขาวิ่งแบบปิดปิดแบบปิดไม่ให้เขาเห็นอะ
ขอบคุณขอบคุณน้องเจ้าเด้อน้องอายไม่ผิดเด้อบ้านนะครับไม่ผิด
ไอ้ร้องลูกคอย
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
สเปกเลย
ลูกคอย
อ่า
ไม่ยิ่ง
อยู่ได้ลูก
อ่า
สูง
คอย
ป๊อดเบิ่งเลยครับ
สูงเท่าแต้มเลยนะ
อ๋อสูง
แต้มมึง
สูงแบบ สูงแบบ
ป๊อดแต้มอันตะกล้องมึง
อ่า
ชาเขียวพันเลยว่ะ
โอ้โห น้องอายสูงเลยเลยครับเนี่ย เจ็ดน้องอายมาคนเตี้ยๆกว่าบ่มักบ่
เป็นนั่งแบบไปได้เลยนั่งแบบคนนั่งแบบได้เลย
เออเตี้ยกว่าห้องไหนมักบ่ บ่มัก
ร้อง
โอ้ยอีหลาก็ได้เนาะ
คนนั่งแบบเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว มาคนหนึ่งสิบ่ กันมาคนหนึ่งสิมันเปลี่ยนเลยแน่นอนโอ้ย
เดี๋ยว ร้องกันเดี๋ยวหนากันเดี๋ยวร้อง
คนเราจะเตี้ยจะต่ำไม่สำคัญนะครับขอแต่ความรักกันนี่แหละ
เออ เลยเอาอีกแล้ว
บางทีจะอายุเยอะกว่าก็ไม่เป็นไรผมบอกไว้เลย
เฮ้ยเพื่อน
มาซื้อน้ำนะครับมาซื้อน้ำจะได้เห็นหน้าน้องอายนะครับ
เพื่อน เอ้า
อะไรเพื่อนมึงให้กูพูดบ้างก่อนได้ไหม
เดี๋ยวแต่ที่มึงพูดกูไม่ใช่อย่างนั้นตอนก่อนนะบอกว่าชอบแม่เขา
อืม
เลยมาเห็นดูเขา
มักลูก
ไปลูกอีกแล้ว
เออกูร้ายใจวะ มีลูกอีกคนนึง ป้าโต้คือลูกดวงเจอ มียิงผู้ชายครับ
ผู้หญิง
อายุเท่าไหร่
แบบนี้แหละ
เท่าไหร่
อันนี้คนใหญ่วะ
นี่อีกคนนึง
อันนี้คนใหญ่วะ ลูกหรือหลานอะไรดี ลูกแก้ว
เขาสมมติมาเขาเป็น
เหมือนไอ้อาร์มเหมือนไอ้อาร์มเป๊ะเลยเนี่ย
เหมือนนั่นเนี่ย
เหมือนทุกอย่าง
เลยพี่ตัวสูงเลย
น้องไอ
เหมือนอาร์มเป๊ะเลย
ว่าอยากได้
คนหนึ่งผู้หญิง
ว่าอยากได้คนดูแลบ่
อีกคนหนึ่งผู้หญิงกันผู้ชายน้องคนเดียว
น้องไอ อยากได้คนดูแลบ่
ร้องต้องไปสู้ไฟเตอร์นะ
เดี๋ยว
ก็ได้ยอด
ได้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ผมให้100เลยนะครับผม ครับผมให้100เลย ไม่ค่อยอยากเห็นแม่เท่าไหร่เลยตอนนี้อยากเห็นแต่ลูกมากกว่า
แล้วน้องไอต้องมานั่งช่วยแม่ของก็แหละ
น้อง น้องไอ พี่หลองขับก่อนนะพี่หลอง
สังเกตดูพี่สังเกตดูว่าเออทำไมน้องมวยมาบ่อยจังวะ
ไอ พี่หลองกลับไปนะ
พอน้อง
ครับ ไปแล้วครับ